ของไผอีกนี่นะ
จากมาหลายคนโพดเออ หมากหินหลายบ่วะ เออก็มีแต่หมากหินอยู่ได้ทางนี้ ว่างจูดย้ายอันนั้นน่ะนะ
เออ
จูดย้ายอันนั้นแถวๆนี่แหละเนาะ
โอ้ยเขาก็จกแบบนี้อยู่ ผมที่โก้มาแล้ว
เออโทมอยู่พุ่นเขาจกอยู่พี่ วางจูดย้ายอันนั้นอยู่แถวๆนั้นแหละพี่น้องเจอเจอได้
เออนี่ ต่อมานี่ก็มีเนี่ยลงว่า
ของอีโก้จะได้เห็นบ่
ในไซหมากหินน่ะบ่
โอ้โห
คือบ่หลายไปได้บ่หินเออแถวนี้มีอยู่แต่หมากหินนั่นนี่นะ
เคยมาอยู่เนาะ
อันนี้ยังขี้ดินอยู่ ตามฮอดบอนพี่น้องเอ้ย
ภาพที่หลาย
นี่ว่างนี่ลายนะให้นะ ถ้านี่บ่ค่อยมี นั่น ให้นั่นลายนะให้เขาเหยียบนั่น
มันอยู่ของเราอยู่แล้ว
คือบ่ค่อยมีหมากหินบ่
บ่ตอนแรกใหญ่แล้วใหญ่เป็นเพื่อนนั่นไปนะ
จกเอา
มีอยู่ว่างนี่ก็ได้ ว่างนี้ รถเลยล่ะ
จกเอา
เออมีอยู่ได้อยู่
เดี๋ยวหินแห่วางให้นั่นนะ จะมีแต่ทั้งเทิงบ่จากตัวนั้นนะ เอาไปทมทางพี่น้องทางก็สิอยู่ประมาณพี่แหละ แนวลงไปแถวซ่องนั่นแหละพี่น้องเห็นรถบ่ ไต่คือกระปูนี่
เอาซ้ำนี่
เนี่ยยังลายอยู่นี่ให้น่ะก็มี
บาดีแล้ว ไปเลยแม่
บ่ลายังโจกอยู่
ผู้ใด
จักพายบ่ หัวหน้าบ่หัวหน้าหรือพ่อใหญ่อัน
ไปจากขับ
ผู้บ่าวหนู
หัวหน้าเลยครับ
อันนี้หัวหน้านะ บ่แม่นนะบ่แม่นหัวหน้า
เมื่อใส่เลือดว่า
หัวหน้าบ่
เอาอยู่พุ่นแหละ อย่าว่า
บ่แม่นหัวหน้านะ
หัวหน้าได้ขับบ่ หัวหน้าขับ เดี๋ยวจะเอาสีรถเขาใจ
บ่หับน้ำจากข่อยเจ้านี่บ่ซื้อให้
จ่าย
มาแล้วคันหนึ่ง
จ่าย
หัวหน้า
หินเนี่ย
ก็ว่าอยู่เราเบิ่งอีหยังหัวหน้าครับเองพี่น้องเอ้ย
หินเนี่ยก็ใช่เลย ไม่จกน้องมันก็ได้
หัวหน้าครับเอง
หัวหน้า ลูกน้อง พอเผาตาย ลูกชายเป็นผู้ขับ
ลูกชายนะครับรถอันนั้น
แล้ว
บอสจะไปหน้าเบิ่งบอสจากบ่วง เอาแล้ว
เจ้าใส่หลายสิบเอ็ดเด้ เออวันนั้นทุกนั้นไม่ได้ว่านั่นมันนั่นนั่นสิบเอ็ดไม่ได้สิบสองนี่
สิบสามแต่เก้านะแต่เก้านะสิบสามใส่ เอาเอ็มร้อยไปผู้บ่าวกับพี่น้อง
มีไฟมา
เน้นใจเนาะ
ฮะ
เน้นใจนะ
ไปได้ก่อน
เน้นใจแล้วเหรอ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออแค่พิเศษเพราะอันนายมือแรกยังให้
สิกินแล้วบ่กิน
นี่บ่นายมือแรกยังให้เล็กตัวนั้นมันหินขาดกว่า
ใจน้องขอบใจ
เอาตัวนี้สิก่อนตัวเท่านี่
ฮะ
ว่ามือแรกขึ้นมันเป็นได้ยังไงตัวนั้นเนี่ยตัวนี้
สร้างหัวเขาได้พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกยังเกี่ยวพานอก
อันเดินตัวนั้นวะ
นี่ตัวนี้ได้เกียร์ไปเลยมันหินขาดนี่วางนี่
มันเป็นเจ้าไฟเจ้ามันไหน
เออ
ไอ้ข้าข้างหน้าไป
บอล นี่เลยนี่ เรา
เอาตัวนี้
ยกไปหัน
เออ
มาบ่ท้าค่าน้องแต่สร้าง พี่น้องเอ้ยสร้างผัวเขากับบาดนี่เลย นี่วางอันนะเขา นี่มาเลยแมวอยู่ ป๊าดดกอะไร อ้าว ดกอะไรนี่ พี่น้องหมากเล็บแมว หมากเล็บแมวมันสิออกสมๆพี่น้องเอ้ย ไฟมือน้อยคอยยิบคอยยอมไฟมือใหญ่ก็หูดกินหูดกิน
มันมันบ่ฮอดเนาะ
หวานหวานชมๆมีสามรสพี่น้อง
เขาจกเขาน้ำเลยเออแม่แล้วเห็นตัว เขาจกหน้าเขาเลย
อืมแซ่บ
โอเคแล้วก็จกเขา
มันคล้ายๆคือหมากอันหมากยังวะ หมักเมาพี่น้อง ใครเคยกินหมักเหมาเนี่ย ใครเคยกินหมักเหมากับรสชาติมันคล้ายๆกันนั่นแหละ เปรี้ยวอมหวาน ฝาดฝาดๆนิดนึง
เรามันตั้งเป็นน้ำไหม
โอ้ยดกอะไร
เขาจะได้แปดรถมานี่ แล้วเอาเขาให้เขานะ ให้เอารถ เขาเขาอ้อมแล้วก็ที เอาอันยก ยกเสาแลนติดอ้อมไปแล้ว ถ้ามันบ่ติดนะครับ
แซ่บ
เออมันบ่ได้เสาอยู่
แซ่บแซ่บ
เงา มันเที่ยวรถไปได้เสาเงา แกว่งได้เด้อ
ถ้าบ่เททั้งนอกแล้วก็ค้นเข่า
ได้อยู่เนาะ
มันยากมันยาก
มันหนังยาก
ยากแน่แล้ว
ได้มันมัน
หกร้อย
หกร้อย
ในเฮือนน่ะไปใส่นี่เด้อ
พามาเบิ่งผัวเขาพี่น้อง เอาน้ำเย็นมาให้ผัวเขา มาให้กำลังใจผู้บ่าวเนี่ย สอนมาเลยแมวเด้ โจกอันอันนี้คือโจกเอาหินซื่อๆพี่น้องบ่ได้โจกน้อง ปลาหล่นผักอะไร กวดเอาหินพี่น้องเอ้ยนี่นะ ตอนแรกว่าจะไปกวดอยู่โน้นสูงเนี่ยมันเข่ายากมันต้องได้ด้าต้นไม้ออกมันจะเสียเวลา ก็แล้วแต่เขาติ ว่าไปแห้งก็ดีพี่น้องเอ้ย เราจะได้ทั่วอันขันไว้นะ
มีคนเกิดได้บ่ เราให้พวกตัวมือ เว้นออกออกรับไป
ผัวเขา แล้วสร้าง สร้างจะได้ตื้อเอ้ย
ใจเด้อบ่อยเด้อ
สร้างเจ้าเด้ สร้างเจ้า
สร้างเฮ็ดอะไร สร้างเฮ็ดอะไรวะนี่
สร้าง
ลงมาเห็นกันว่าที่สร้างอยู่นี่ อันน่ะ เอาเข้าเฮือนนี่ ได้ไดเนาะ สมมุติเอาเข้าเฮือน
เนี่ยก็คือหน้าตาผัวเขาพี่น้องเอ้ยอืมผัวเขาผู้บ่าวคอยตอนนี้เนี่ยผัวคอยเขาอยู่น้ำคอย
เอาเฮือนบ่
บ่เย็นบ่ได้ได้เอ็มร้อยนะเด้อ
เอา
คือเมากันบอกที่ว่าเอา
อ๋อจะว่าเป็นรถนะเจ็ดเป็นรถนี่
อ่าเป็นรถ
เพื่อนเพิ่นไปเอารถเจ้ารถเจ้านี่ไปเอาเข้านะเพราะว่ามัน การเข่าเหรอ เออตักเข้าบ่อยากเอารถ เอาได้ที่รถเจ้าตัก ได้บ่รถที่เพิ่นตักเข้า ได้ ยากหยังเราราคากัน
อืม
มันก็สิยากอยู่
มาราคากันอ้าว
เอาบริเอาบริการราคา
เออลมกับเราจองเลยนะ
หัวหน้าซุปนะต้นเพชรสิไปเบิ่งเพิ่นว่า สิไปเบิ่งห้องเพื่อนนั่น
บ่เกี่ยวกับห้องเนาะมันเอารถจากรถจากรถ
พี่น้องซื้อมาสองอย่าง
บ่เพิ่นสิเบิ่งว่ามันสิเอาได้หรือบ่ได้
กินอันนั้นแล้วเจ้านะ
ได้
อ้าวคือยังไม่เห็นรถจะคันมาพี่น้อง นั่งมาโดดเลยนี่ เข้าไปรุ่นเอาเงินพาไป
เบิ่งอยู่เลขรหัสนี่
บุกเขา เข้าใครเอาฟ้ามันพุ่น
ที่ซื้อเลขเจ้าเอามาให้นี่เตรียมเฮงนี่
บ่ดามันรถสี่ร้อย
จะมันขึ้นหม้อ
มันเลิกเติบแน่ดินมันหินเลย
ให้น้ำเย็นมาให้ผัวเขาพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม จะสร้างแล้วพี่น้องแล้วมาแล้วบ่แซดบอกบัดนั้นให้เฮาแซด
ใช่ มือนี้จักร้อยเด้อดินมันน่ะ
บัดนั้นให้เฮาแซดหาว่าซั่นอ่านแซดหาก็ยังบ่อ่าน
ไป
บอกให้ตายอย่างนี้นี่แหละ
เออ เอาเราค่าขับรถ
บ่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 เกี่ยวบ่เกี่ยวกันนะเวลาว่างมาแซด
เออ
มันน่ะคือบ่แซดเล่นนำแน่ว่าซั่น ได้เลขบ่เมื่อคืนหนูบ่ฮู้ว่าเลขลาวออกหั้นนะ คันฮู้หนูซื้อแล้วเมื่อคืนนี่นะ ว่ากาดาว่าคันซื้อหนูสิซื้อเลขเสือกับเลขหอย ฝันออกเลขเสืออีหลี โอ๊ยโอ๊ยกินน้ำเย็นเลยพี่น้องเอ้ย สองสี่หกเลย
เอาใส่เขาเทลงซื่อๆนะขอให้ต่ำ ให้กวดไปซื่อๆต่ำจะเป
สามเออ
เออกระเทใส่ซื่อๆหั่นแหละ บ่มันหมักจกแล้วมันสามารถเน้นได้
เออ
เออให้หมักจกแล้วเน้น
แล้วก็กวดไปเลย
พี่น้องว่าเรื่องเอาดินเขาอัน
เขาบ่ได้เทตามปากนะเด้
โอ้คักดีตัวนี้
หนูว่ามันคักกว่านี่นะ อ้าวผัวเอาอย่างหนูไม่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คนคุ้นเคยเลยมีสองคนเออกับอันเจ้าของเจ้าของอันโหลดเพิ่นนี่
ห้านำเนื้อห้าห้ารถ ห้าบวง บ่อยากบ่ตุ้ยตุ้ยเพิ่นบ่ โอ
เดี๋ยว้เราย่างมา
โอ้
โอ้คาราบาวเลยเด้อใจปั้นเด้อ
จิ้วสองเลย <laughs> นั่น ซื้อคาราบาวมาให้กันพี่น้องเอ้ย แต่เราบอก เอา จักรถแล้ววะจักบ่วงแล้ววะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดพวงนับอยู่
จะเอาขึ้นจากบ่วงพี่น้องรถคันหนึ่ง
สิบ
เจ็ด
เอาขึ้น
สอง
พวงเจ็ดมา
จากบ่วง
สิบสองเจ็ด
เอา
ใส่เต็มมาลีได้
แปด
บ่ค่อยมีหางไม้ดอกพี่น้องเอ้ยเก็บหางไม้แถวทางก็บ่ค่อยมีดอก เพราะว่ามันเป็นดินแปลนเนาะมันเป็นทุ่งนานะ
เก้า
แต่ก็พอมีอยู่แต่ก็บ่หลาย
ว่ารถนึงนี่เนาะเต็มไม่ต้องห้องนึงเนาะ พอเบิ่งเดี๋ยวซื้อรถเพิ่นเลยหน่อยเนาะ
สิบ
สิบ
อันนี้จะว่ารถใหญ่เห็นบอกว่าเอาพามัน
เอ็ด
หลังคาก็เขาเอาออก ตาทั้งทาง
อืม พระเจ้าเจ้ใช่นี่
โอเค
สอง
เอาลูกทั้งคนเนาะ
เออสิบสองอะไรฮะน่ะ
สิบสามเหมือนว่าบางคันสิบ
สิบสามพวงนี่นั่น ทุกโบเลยมิแต่ว่าเก้ารถผมประมาณนับเฮ้ยสิบใส่เก้า
บ่รถบางหนึ่งนะสิบสองในเที่ยวไปนะ
ว่าเอ้ยสิบเอ็ดสิบสองรถสิบเอ็ดสิบสองพวง
เออนี่ สิบสามนี่ นี่พอบัดนี่เป๊ก
มันเป็นซ้ำนี่นะโอ้
นั่นก็คักแล้วนี่เฮามาคุมเนี่ยสิบสาม
ให้เราแถมให้เราก็แถมให้อยู่
อ่า เออให้เพิ่นแถมผู้บ่าวได้ผู้สาวบ่ นั่นก็คือน่ะผู้นั้นนี่แย่อยู่เนาะ ว่าให้ตาพุทธมาก็ตัดเพชรบ่มาบ่ตาเพชรก็ได้
เฮ้ยเจ้ารถขามันเทิง
ไปพุ่นนะ
บอส
ว่าตาพุทธเมื่อเฮือนว่าเขาเว้าได้ไดตาพุทธก็ย้าน
ตกลงเอามาคุ้มไหมครับโจกขึ้น <laughs> สิบสามบ่
ไอ้คอย
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเขาอนุญาต
ลงไปไล่แม่คนข้าวเดียว
เออแต่ว่าตาพุทธบ่ไปแล้วเว้าในนั้นได้ว่า
โอ้ยคอยมา อยู่ในห้างคอยลุกคอยลงไปแต่เพิ่น
อ่าจกขี่ดินไปใส่ทางนะพี่น้องนะอยู่นี่ก็ได้
นั่น นะเอาว่าตาพุทธนั่นว่า
มาคุมเอง
เราไปเกาเราทุกนั้นตาพุทธว่าบ่ไป
คุณอาบอกให้หนูมาเก็บไม้อยู่แถวทางเนาะเขาเททางแล้วมันสิมีหางไม้
เว้านั่นในงาน
ไล่แม่ก่อนในสวน
หางยางอะไรไปเก็บก็ไปเก็บพี่
เออนั่น
ตาได้
น้องหลายหลายรถเติบอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีหางไม้ดอก
เอาใจคนน่ะแนวไปพุ่นเลย ว่าตาพุทธ
ก็เลยมาเบิ่งผู้บ่าวจกรถ
ตาพุทธบ่ไปเลยเพิ่นเว้านั่นในงานน่ะ
ซื้อของเย็นมาให้ผู้บ่าวกิน
แม่นบ่ก็ว่าตามเก่าแล้วบ่แล้วก็
เขาก็สิจกจนทั่วพอแล้วคันยังบ่พอก็สิจกจนทั่วพอแหละ
ว่าไล่แม่ คอยมาเทื่อที่หนึ่งนะเทื่อที่สองนะคอยมา
คิดว่า คิดว่าพออยู่ดอกที่เนาะ
นั่นน่ะนั่นไหน
หกสิบ
คอยมาหาเพิ่นบ่เห็นคอยเมื่อ
หกสิบสองรถ เจ็ดสิบสองรถหรือหกสิบสองนะประมาณนี้แหละ
รถผ่ามันรถขาคอยปุ๊บ เอ้าบ่เห็นนั่นแหละ
คันบ่พอก็เสียเบิดเวิร์งนี่ว่าซั่นหนูก็เลยว่าเฮ็ดให้หน้าใหญ่ให้ลาวเลยซะ
ยัง
ว่านำผู้บ่าวโอเคจักเราเฮ็ดให้บ่ให้เนาะ นี่ก็มาให้กำลังใจผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เซเว่นก็สิขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคุมผู้บ่าวต่อก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
แล้วว่าคนเขาว่าเขาบ่ไป
เอาเป็นแล้วคนในนั้นเนาะ